จ้า
ให้น้อยไปไหน
นี่
ได้ตังค์ไปสักบาท
เอองั้นเราเอาอันนี้ก่อนนะ
เออมาเอาไปยังตามกันแล้วฮะ
อ้าวมาเอาบุญนำกันเด้อกับอีสานพาเลาะมื้อนี้พามาเฮ็ดบุญ อันนี้มันสิเป็นประเพณีทางภาคเหนือ สีเฮ็ดแตกต่างกับทางภาคอีสาน อันนี้จะเป็นภายในวิหาร
อันคำเปียถ้ากูเจอมี
เดี๋ยวน้องไปไหนเพิ่งก่อนอีแม่ใส่บาตรฮะ เดี๋ยว
เราจะเข้าไปข้างในกัน นี่เจ้าพี่นุชจองหัวไว้ เอาเจือกมาเส้น
กำลังกะ
กำลังมากำลังมา
พอแล้ว
มาจองที่ไว้ก่อน ตอนนี้เราก็จะมาถวายตังสังฆทานกัน ประเพณีทางเหนือก็จะประมาณนี้ โอเค คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนเนอะอีสานเหนือพาเลาะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย